นี่จารวีเป็นผู้ช่วยของแอร์เองค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมธงฉานวันประกาศ ยินดีได้รู้จักนะครับ
ธงฉาน
ครับ คราวก่อนที่เจอกันเนี่ยผมยังไม่ได้มีโอกาสแนะนำตัวเลยนะครับ ส่วนนี้ธมนัยครับ ผู้ช่วยผมเองครับ
แต่ว่าผมโชคดีมากเลยนะครับ ที่ตอนเด็กๆคุณพ่อผมเก็บเด็กกำพร้าคนหนึ่งมาเลี้ยงไว้ให้เป็นเพื่อนผม พอโตขึ้นมาเขาก็กลายเป็นผู้ช่วยผมครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณจารวี
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
บังเอิญจังเลยนะครับ ที่เราได้เจอกันอีกแล้ว
ค่ะ
เชิญเพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวทางนี้ค่ะ เรากำลังจะเริ่มซ้อมคิวกันแล้วนะคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
งั้นเราไปคุยกันต่อข้างในนู้นดีกว่าไหมคะ คุณธงคะ ฉันมีเพื่อนฉันอีกตั้งหลายคนที่อยากจะแนะนำให้คุณรู้จัก
ครับ
Let's go. Let's go. Let's go, babe. Let's go, let's go, let's go. หิวแชมเปญละ
เขาชื่อธมนัย
คนที่เป็นเพื่อนคุณโสภิตน่ะเหรอคะ
ไม่เชิงอ่ะ คือเขาเป็นผู้ช่วยของเพื่อนเจ้าบ่าวในงานแต่งงานลิน
แล้วเจอกันนะครับ
ผมว่าเราไปหาที่เงียบๆคุยกันไหมครับ คุณคงไม่อยากจะให้เจ้านายของคุณ รู้เรื่องของเรา ว่าเกิดอะไรขึ้น
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไป ปลายทางทางที่ใจ เคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง